แล้วลายตา นี่
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะค่ะเมื่อคืนนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ
ครับผม
เมื่อคืนนี้วันที่ยี่สิบสามแม่ครูก็ไปเวียนเทียนค่ะเวียนเทียนที่
ยี่สิบเก้าแม่นบ่
เออคือว่ายี่สิบสามมันแม่คือว่าแต่ยี่สิบสาม
เอ๊ยยังไงยังไง
เออสองสาม
เมื่อคืน มาแล้วก็ยี่สิบสามยี่สิบสามว่าสิออกสองสามบ่เนาะบ่
เอ๊ยยังไงยังไง
อย่าเป็นยิ้มบ่เบียกตาก็คาบคาบไปนำเนาะอาจารย์ยังว่าแต่ยี่สิบสามยี่สิบสาม
เออ ยี่สิบสาม
ก็ยังว่ายี่สิบสามอยู่คือเก่า
แม่ปู่มาแซว
ผู้ให้ตั้งใจว่ายี่สิบเก้าเป็นยังคือออกยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเราไปเป็นอิหยังก็ผู้ว่าอยู่นี่
ยี่สิบสามเราเป็นผู้ว่าที่ว่า
เอาเอาไปเป็นผู้ว่างพวงมาลา
เออ
วันที่สามสิบครับผม
เออมื้อนี้วันที่สามสิบนะ
ครับผม
ขอโทษหลายๆเว้าผิดแต่ว่าก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิว่ายี่สิบสามนี่แสดงว่าปู่สอดขึ้นมาเด้นี่
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะค่ะโทษเราอีกแล้ววันที่ วันที่ยี่สิบเก้าออกพรรษาเมื่อคืนนี่นะคะ
ครับผม
แม่ครูก็กับทีมงานนั่นล่ะพวกนาคน้อยการยาวขาเหียนนะคะไปเวียนเทียนค่ะไปเวียนเทียนแล้วก็ก็เลยไปกราบปู่เนาะค่ะปู่ตาปู่อยู่บริเวณวัดนั่นล่ะค่ะแล้วก็ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะแม่ครูไปจุดธูปก็ว่าปู่เอ้ยลูกว่าสิเสี่ยงดวงงวดนี้ขอให้งวดนี้ลูกหลานเบิกบุญได้ลูกขอบนบานศาลกล่าวแม่ครูได้วาจั่งซี้นะคะพวงมาลัยถวายทางปู่ตาเก้าสิบเก้าพวงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณดอกกุหลาบแดงนะคะกุหลาบแดงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพวงบัดนี้ลูกสิขอบนโตเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดอันนี้แม่ครูบ่ทันเว้าให้
ครับผม
เอฟ ซี ฟังนะคะ
ครับผม
เก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเด้อปู่บัดนี้ปู่ก็เลยว่าอ้าวได้ได้ได้ที่นี่แม่ครูก็เลยพากันมาจุดพลุจุดหยังเนาะอยู่ข้างล่างหอปู่ตาน้ำตกปู่ตาน่ะก็จะคือจังไดแม่ครูก็เลยว่าไปอันการยาวไปเอาธูปลงมาดูถุงนั่นเดี๋ยวแม่ครูสิให้ปู่เรียกให้ก็เลยนิมนต์ปู่ปู่เลยว่าอันนี้ล่ะอาซั่นเอาปู่คันแม่นโตที่ลูกอธิษฐานอีหลีก็ให้ออกขึ้นออกมาเลยเก้าศูนย์แม่ครูเลยว่าจั่งซี้นะคะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยจุดธูปถ้าเบิ่งเด้อแม่นบ่ซั่นเว้ากับแม่ปัดแม่หยังบัดนี้ออกมาเป็นเก้าเนาะค่ะเป็นศูนย์แล้วก็เป็นเจ็ดน่าอัศจรรย์เนาะค่ะพอแม่ครูอธิษฐานตัวนี้ลอตเตอรี่แม่ครูก็ซื้อแตะเทกแรกนะคะเก้าศูนย์
ตัวเร็วครับตัวเร็วครับแม่ครู
ค่ะเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
อันนี้จุดธูปนะคะ
ครับผม
จุดธูปได้เก้าศูนย์เจ็ดเพราะว่าเพิ่งได้จุดค่ะงวดนี้แม่ครูเพิ่งจุดหรือแม่นปู่สิให้เป็นแบบนี้ก็บ่จักนะคะ
ครับผม
ดลจิตดลใจให้แม่ครูได้จุดธูปเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าออกพรรษานะคะยี่สิบเก้าออกพรรษา แต่ว่าคำอธิษฐานแม่ครูก็คือเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเพราะว่าแม่ครูซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสั่งเขาเอามาให้เก้าศูนย์เก้าเจ็ดมื้อนั้นเขามาปู่เพิ่นเอิ้นเอาเก้าสองแม่นบ่
ค่ะ
เก้าสองนี่ก็มีความหมายเด้อค่ะฟังดีๆสองเก้าเก้าสองวันออกพรรษาปู่ได้บอกว่าออกพรรษาพอสิให้
ค่ะ
คำว่าออกพรรษาพอสิให้นี่คือสองเก้าแม่นบ่
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าคือออกพรรษาค่ะอันนี้ก็เป็นไปได้บัดนี้แม่ครูก็ว่าสิบนปู่ให้เลขเข้าให้ว่าเลขเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดปู่ก็เลยว่าให้เอาดอกกุหลาบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกปู่เป็นผู้ออกเว้าให้เด้นี่แล้วก็พวงมาลัยเก้าสิบเก้าปกติแม่ครูว่าสิเอาเก้าสิบเจ็ดปู่เลยว่าเอาเก้าเก้าว่าซั่นแล้วว่า
ครับผม
เก้าเก้ากับเก้าสองนำนะ
นั่นแหละค่ะพิจารณามีแค่นั้นนะคะที่ปู่เราเว้าขึ้นมานะคะแล้วก็แม่ครูก็มื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นกฐินไปเที่ยเดียวเด้อค่ะมื้ออื่นก็สิไปรำถวายช่วงบ่ายนะคะอาจจะเป็นบ่ายสามเนาะค่ะบ่ายสามโมงก็ได้ช่วงแลงแดดร่มลมตกแม่ครูก็สิไปบนบานศาลกล่าวท้าวเวสสุวรรณอยู่หั่นนะคะบางเทื่อบางทีก็สิถามปู่ว่าปู่เพิ่นสิลงบ่มื้ออื่นจังซี่นะลงคือแม่นก็ได้ตัวเด็ดไปนำกันนะคะที่
ค่ะ
ครับผม
วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเจดีย์นะคะเจดีย์ทั้งแดนสวรรค์แดนนรกนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวไปถ่ายทำให้เบิ่งมื้ออื่นยิ้มแตงโมค่ะเอกคันติดธุระก็อาจจะบ่ได้ไปนะคะมื้ออื่นก็เบิ่งก่อน
ครับผม
ค่ะเพราะว่าเข้าไปช่วงบ่ายค่ะช่วงบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งรำถวายที่หอปู่ชีพขาวขอโศกขอลาภขอเบิกบุญนะคะใส่กองกฐินบุญกฐินนะคะบุญกฐินอยู่บ้านแม่ครูก็คือวันที่สี่จัดกองกฐินอยู่นี่นะคะก็มารวมกันแล้วก็เทิงนิมนต์พระมาฉันข้าวนะคะพระเทิงแม่ชีทั้งวัดป่าสาสุบุญวรารามเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะหลายองค์อยู่ค่ะแล้วก็มาตักบาตรนำกันเอาบุญนำกันนะคะป๋าหำเพิ่นก็สิมาค่ะเพิ่นก็ซอยเป็นธุระหลายอย่างแก่กองกฐินมาให้นำเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างก็มาเบิ่งนำกันแล้วก็เฮ็ดโรงทานนำค่ะส่วนวันที่ห้าเสร็จจากอยู่นี่วันที่สี่นะวันที่ห้าก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นล่ะ
ค่ะ
เฮาก็แห่เริ่มแห่ไปนะคะตั้งกองอยู่นี่แล้วก็เป็นแห่กันเป็นขบวนไปเรื่อย
ครับ
ไปอยู่ปากทางทางเข้าทางเข้าวัดเนาะค่ะวัดป่าศาสนุบลวรารามตรงข้ามกับบ้านเทียมเนาะค่ะอนามัยบ้านเทียมตรงข้ามข้ามกันเลยค่ะตรงอนามัยบ้านเทียมค่ะก็สิเห็นรถดอกไปไปก็มีไปใหญ่ๆอยู่หั่นไปหมอลำ <laughs> วันที่ห้าพฤศจิกาค่ะเขาพิมพ์หน่อยหลาย
ครับ
<laughs> ใหญ่ใหญ่เดียวอย่าบ่เห็นแม่ครูขี่กาย <laughs> ปีหน้าเอาใหม่แต่ว่าน้อยหน่อยไปแต่ว่าหมอลำมีแต่ผู้ใหญ่ๆเด้อค่ะ
ครับ
รวมอายุกันนี่บ่แม่นธรรมดาอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยพร้อมกับสาธิตทองจันทร์เนาะค่ะหมอลำต้นฉบับพร้อมกับแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ก็สามสไตล์อีหลีวัน
เพราะว่าวันที่เท่าไหร่ ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามีแต่หมอลำใหญ่นะคะมีแต่เฮาต้อง
ครับ
ต่างคนต่างสไตล์
อนุรักษ์ของเก่าไว้เด้อค่ะของเก่ามีราคานะคะ
มีเสียงแหบ เสียงใส เสียงใหญ่ครับ ว้า สามสไตล์
เสียงแหบเสียงใสเสียงใหญ่เสียงควง
ครับ ครับผม
ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์
ครับผม
เพิ่นว่าลำบ่ดีตายทั้งสาม
<laughs>
ค่ะไปม่วนนำกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สายบุญผู้ไกลผู้ไกลผู้อยู่ไกลก็มานอนอยู่พี่ล่ะค่ะมานอนอยู่ทางวัดพุ่นมีศาลาเรียบร้อยเพิ่นเฮ็ดศาลาไว้ให้พักให้เซาเด้อค่ะ
ครับ อยู่ อยู่อยู่
มาได้
อยู่หน้าวัดก็มีห้องพักหลายอยู่ครับ
ค่ะห้องพักก็มีเฮาจะเป็นส่วนตัวน่ะค่ะ
หลายครับ ครับผม ครับ
มีเด้อค่ะมาเลยมาร่วมบุญนำกันถือว่าปีหนึ่งบุญกฐินใหญ่ละ
ค่ะ
ทางหออันนี้ก็คือปู่ตาเป็นเจ้าภาพเองนะคะปู่ตาเราบ่ให้เสียหน้าเสียตาเราว่าพ่อบ่ให้เสียหน้าเสียตาพ่อดอกว่าซั่นอันปู่ตาเป็นเจ้าภาพเด้อบุญกฐินปีนี้ก็ได้ว่าจังซี่
ครับผม ครับ ครับ
วัดบ้านมืดแม่ครูก็สิส่งตัวแทนไปนะคะสำหรับวัดศาสนุบุญเพราะว่าแม่ครูก็เพิ่งได้เฮ็ดไปนะคะวัดบ้านมืดได้เฮ็ดไปเรื่อยอยู่
ครับผม
ค่ะก็เลยบ่เป็นหยังคุยกับครูบาอาจารย์แล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกแม่ครูก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็ให้ตัวแทนมาก็ได้คนบ่มาบ่เป็นหยังแต่ว่าต้นเงินต้องมาปู่ว่า
<laughs>
ปู่เราบอกตลกดีดี
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยังเพิ่นก็ให้โชคให้หมานคือเก่านั่นล่ะปู่ว่า
ครับ
นั่นล่ะมาร่วมนำกันนะคะ เอฟ ซี สายบุญเพิ่นร่วมบุญมามื้อนี้ก็มีแม่จอยเอาสาดเอาหมอนนะคะ
ค่ะ
เอาสาดเอาหมอนเอาบักฮุ่งมาแล้ว
ครับ
ค่ะเพิ่นเอามาสมทบกันสาดก็หลายพื้นแล้วเด้อค่ะขาดหมอนอยู่
ครับ แม่จ้อย
<laughs> หมอนก็มีแต่บ่ทันหลายปานใดนะคะมีหมอนเสื่อนั่นล่ะค่ะกะหาบกะตากะมุงนี่ล่ะกะติกหลายสิ่งหลายอย่างเฮาเอาให้ว่าให้มันครบนะคะให้บ่อึดอยากอึดกินค่ะเฮาเฮ็ดไว้เพื่อเพิ่นพาเฮ็ดนะคะทุกปีค่ะทุกปีมีบุญกฐินบุญประจำปีเฮาเฮ็ดเพื่อว่าภพภูมิภายหน้าปัจจุบันชาติเฮานำคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดคือเพิ่นสอนเฮานั่นล่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
ใจแม่ครูก็ว่าสิเอาแหล่เอาพระมาเทศน์มาแหล่แต่ว่าเพิ่นติดงานหมดนะคะ
ครับ
อยู่ดีมีแรงปีหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ
ครับให้ปู่เราแหล่ให้ฟังก็ได้ดอกครับ
ค่ะ เออปู่เลาแหล่ม่วนคือหยังบ่ต้องไปจ้างยากดอกปู่ว่าสิไปจ้างให้จ้างพร
<laughs> ครับ <laughs>
ปู่ตาคักอยู่ดอก
หรือว่าเอฟ
ก็
ซี จะมาลองไป ไป เอ่อร่วมบุญกฐินก็เรียก
เออ มารอเออมาซ้อมก่อนก็ได้
ครับ
ค่ะบุญกฐินนั่นวันที่สี่เนาะค่ะหลังจากที่พระเพิ่นฉันข้าวฉันปลาเรียบร้อยเฮาก็สิมีการรำถวายนะคะเฮ็ดเอาบุญนั่นล่ะค่ะบุญบ้านเนาะถือว่าบุญบ้านมีการกินข้าวปุ้นพร้อม
ครับ ครับ ครับ
หรือสิให้ยิ้มกินข้าวปุ้นแข่งกันก็บ่จักกับ
<laughs> ครับ
แล้วก็สิมีรำถวายเนาะค่ะรำถวายทีมงานอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่หอแล้วก็หรือว่าจะมีทีมงานทางอื่นนะคะทางสกลหรือว่าทางใดมาได้เด้อค่ะเด้อมารำมาแกล้งมาทางช่องของเราสิเป็นยิ้มแตงโมหรือทาง
ครับ
ทีมงาน
วันทางทางนาคน้อยทางพ่อกบก็ได้นะคะทางแม่ปัดก็ได้
ครับ มาร่วมสนุกกันครับผม
ค่ะ ค่ะมาร่วมสนุกกันแล้วมาซ้อมไว้เพราะว่าเพลงวันที่เก้าธันวาจำได้บ่ค่ะวันที่เก้าธันวาแฟลชไดรฟ์ของแม่ครูมีสาธิตลุงโลดนะคะร่วมกันสิบสี่ก่อนลำผ
ครับ ครับผม
ู้ใดอยากได้แฟลชไดรฟ์มาเอามื้อนั้นนะคะ
ครับ
ซ้ำว่าบูชาก็ได้เพราะว่าแม่ครูก็เอาเงินไปทำบุญคือเก่า
ครับ ครับผม
แล้วก็แม่ครูมีหางบัตรให้พร้อมผู้ลางคนอาจจะได้ตู้เย็น
โอ้ โอ้ จกสลากพร้อมติแม่ครู
ได้จกสลากพร้อมเด้ได้ทุกรายการได้ทุกรางรางวัลว่าต่อไป
โอ้ครับ
เคสมีจำนวนจำกัดแค่ห้าสิบ
ได้คนละใบแม่นบ่แม่ครูอ่าได้คนละใบเลยครับ
ได้คนละใบหาเอาเกิน
เอาเกินไป
ยิ้มกับใบเดียว
ครับ อ่า
แต่ในทีมเฮาก็บ่แม่นยี่สิบแล้วบ่
<laughs> ได้คนละใบเลยครับเด้อ
มาเอาซาอาจจะบ่ทัน
ว่า
ครับ
เข้าเลยเข้าเอาตู้เย็นเออ
นะคะ ค่ะ เอ อสิมีตู้เย็นมีพัดลมมีเครื่องซักผ้าพุ่นเด้
ครับ
อย่าว่าแต่สุพรรณหา
<laughs>
เครื่องซักผ้า
ครับผม
ค่ะแต่ว่ารับรองว่าเครื่องสมนาคุณหลายกว่าที่เฮาบูชาแฟลชไดรฟ์แม่ครูเฮ็ดสมนาคุณ
ค่ะ
ก็ถือว่าเราออกบุญล่ะครับ
ซื่อๆ ค่ะถือว่าเฮาออกบุญเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นก็ก็อันบัดนี้แม่ครูก็เลยว่าอยากอยากสมนาคุณ
ครับได้ ครับ
ก็เบิ่งก่อนเบิ่งงบคันปู่ให้งวดนี้แม่ครูอาจจะเฮ็ดร้อยบาทนะคะ
ครับผม
เฮ็ดร้อยบาทนี่เอารถมาแก้วเด้อค่ะ
ครับ
ก็สิมีทานนำรางวัลใหญ่ <laughs> ทานสอบ
เตียง
เออทานสอบแล้วกับเตียง
โอ้ ปีที่ปีที่ผ่านมานะครับ
อาแค่นะคะ
เขาเจ้าได้หมวกได้หมวกบักสุดบักใหญ่เลย <laughs> ได้ไปเตรียมรถดีๆ
เอออยากเพิ่นเดินเพิ่นสิมาอยู่ดอก
ครับ
แล้วก็มีการละเล่นละยามมื้อนั้นจนค่ำเนาะค่ะวันที่เก้าฉลองให้ปู่แล้วปู่ปู่ปู่เฒ่าเฮาเพิ่นก็สิลงคือเก่าเนาะค่ะปู่ชีพขาวองค์ปู่ใหญ่เฮาแล้วก็พร้อมกับบวงสรวงบักพร้าวก็สิแม่นร้อยนั่นล่ะเป็นร้อย
ครับ ครับ ครับ
พร้าวเป็นร้อยหน่วยเด้อค่ะ
เก้าสิบเก้าลูกคือเก่านะครับ
ค่ะแล้วก็มีผู้ใดมีผลไม้รากไม้เอามาร่วมงานมีบายศรีเทพบายศรีพรหมเนาะค่ะพร้อมกับแล้วก็สิมีประกวดร้องเพลงพร้อมเดี๋ยวนี้เยี่ยมจนเสียงแหบเสียงแห้งแล้วซ้อมคักค่ะสิเอารางวัลที่หนึ่งให้ได้เอาทองให้ได้แล้วว่า
<laughs>
กับเหียนนะ พอกบกับแม่ปัดกับฟ้าวซ้อมเด้อ
นาคน้อยก็บ่ยอมคือกันเลยครับ <laughs>
หนักหน่อยหนักหน่อยก็กำลังซ้อมเนาะค่ะแม่ครูก็สิให้ประกวดร้องเพลงฮักคนมีเจ้าของเนาะค่ะเพราะว่ากำลังคนกำลังติดตามอยู่เนาะค่ะมีฮักคนมีเจ้าของเพราะว่าคันเอาฮักแม่ฮ้างคือสิร้องบ่ได้เพราะว่ามันเร็วเนาะค่ะมันร้องบ่ได้รำบ่ได้เลยค่ะค่ะบ่แม่นหมอลำอีหลีสิรำบ่ได้ก็เลยเอาเพลงกลางๆรักคนมีเจ้าของมีเสื้อแจกพร้อมผู้ใดร้องเพลงประกวดร้องเพลงแม่ครูจะสิแจกเสื้อเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็มีจำนวนจำกัดอีกเด้อบัดนี้เสื้อ
ครับผม
<laughs> ผู้ใดสิมาสมัครนี่แล้วก็เขียนชื่อบ่แม่นสมัครซื่อๆได้เยี่ยมต้องฟังเสียงเพิ่นนำ
ครับผม
เออร้องบ่ผ่านก็บ่ได้เสียเด้
<laughs>
บ่แม่นสิรับเว้าคำนึงแล้วได้เสียแล้วบ่แม่นเด้ ค่ะก็สิมีรูปสาธิตทองจันทร์กับแม่ครูติดอยู่นะคะสกรีนไว้เรียบร้อยค่ะแม่ครูสั่งเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสิเอามาโชว์ค่ะงามปานหยังค่ะให้ว่าทีมงานแล้วก็แม่ครูก็สิมีแจกนั่นล่ะค่ะนักร้องก็คนละตัวละตัวไปเนาะผู้ใดที่ขึ้นร้องเพลง
ครับผม
ต้องมีเสื้อตัวนี้ต้องมีเสื้อรักคนมีเจ้าของ ค่ะกับเพลงเพลงหนึ่งนะคะคันมันหลุยเพลงนี้เอาเพลงนี้กลับมาได้บ่แต่ว่าเป็นเพลงใหม่ที่บ่ทันปล่อยนะคะบ่ทันปล่อยก็สิปล่อยวันที่เจ็ดกลับมาได้บ่เป็นเพลงช้าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะเพลงร้องคู่กับเป็นนิสาธิตทองจันทร์ค่ะเพราะว่าเป็นบทเพลงที่คู่กันกับเพลงรักคนมีเจ้าของแล้วก็แม่ครูก็ฝากผลงานของช่องของแม่ครูไว้นะคะค่ะคือช่องแม่ครูหอมหวนนั่นล่ะค่ะค่ะเบิ่งก็ติดตามเบิ่งว่าผ่านบ่นะคะเพราะว่าการร้องการรำผู้ชายกับผู้หญิงคีย์มันอาจจะต่ำสูงนะคะมันบ่คือร้องผู้เดียวได้เยี่ยม
ครับ มันต้อง
ร้องผู้เดียวเราเอาตามใจเสียงเรา
มันต้องเสียมันต้องเสียสละผู้หนึ่งครับ
แม่นค่ะค่ะเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปสัมภาษณ์อาจารย์สำลี
ครับ บ่
ว่าสาเหตุเป็นหยังแม่ครูคือร้องเพลงเสียงต่ำแท้
ครับ
ผู้ลางคนอาจจะบ่เข้าใจนะคะฟังเพลงอ่าเสียงพ่อลุงโลดคือเสียงโด่งขึ้นไปเสียงแม่ครูคือจั่งเสียงต่ำคักแท้คือหลุดคีย์จังซี้คันเอาเสียงแม่ครูม่วนเสียงพ่อลุงโลดแหลมปิดเราก็ไปบ่ได้เพราะฉะนั้นมันจั่งสิกลมกลืนกันเดี๋ยวสิให้อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังนะคะก็ถ้าผู้ใดเป็นครูเพลงถ้าผู้ใดเป็นนักดนตรีเพิ่นสิรู้เลยค่ะเพราะว่ามันต้องเอาไปแนวเสียงเดียวกันนะคะคีย์อิหยังก็คือคีย์นั้นมันเฮาสิสับกันบ่ได้เพราะว่าผู้ชายออกมาเสียงนี้ผู้หญิงก็ต้องตามเนาะค่ะคันคันเฮาสิเอาเสียงคือจั่งพ่อนิดกับกับแม่ครูนี่ได้คือคือเสียงพ่อนิดก็เสียงเราสิบ่ใหญ่คือพ่อลุงโลดแม่นบ่
ครับ
ค่ะมันก็กลมกลืนไปได้ค่ะมันก็สิมีเพลงเพลงยากเพลงง่ายอยู่ในเนื้อเพลงนั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นเพลงร้องตอบกันเนาะค่ะแต่ว่าก็สิเอาม่วนหมดทั้งสองนี่ก็สิยากอยู่
ครับ
ค่ะก็ก็ม่วนนำทั้งสองก็คือกลับมาได้บ่เนาะค่ะโอ้มิวสิกเพลงนี่กินขาดเนาะค่ะเยี่ยมยอดรอติดตามค่ะเป็นเพลงเศร้าๆซึ้งๆกินใจสำหรับคนที่มีความรักในครอบครัวแล้วก็เคยพลาดพลั้งในชีวิตนะคะแล้วก็สูญเสียสิ่งที่เฮารักที่สุดสิสูญเสียแบบใดจังรอติดตามไม่นานเกินรอวันที่เจ็ดนะคะเริ่มปล่อยมิวสิกเพลงนะคะให้ว่าเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็รอพี่นิสาที่ท่องกันนะคะเพลงก็เรียบเรียงร้องไว้เรียบร้อยค่ะให้ว่าละครก็เรียบร้อยแต่ว่าอย่าฟ้าวไห้เด้อเห็นนางเอกแล้ว
ครับ อืม
บทเพลงเพลงนี้ซึ้งกินใจอีหลีค่ะแม่ครูขอฝากไว้เด้อค่ะรอติดตามมื้อวานนี้แม่ครูก็เข้าไปเฮ็ดเหรียญนำหมู่อยู่ค่ะถ่ายทอดสดนะคะ
ครับ
ทางช่องเพลงนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ถ่ายทอดสดกับแม่ครูก็เลยร้องให้ฟังนะคะให้ว่าฟังฟังทำนองมันออกมาแบบนั้นนะคะคันคันผู้ใดร้องทันคือประกวดวันที่เก้าก็เอาเพลงกลับมาได้บ่นำก็ได้นะคะกับรักคนมีเจ้าของมีสองเพลงให้ประกวดเด้อค่ะคันว่าเอ้าหนูมีหนูมาผู้เดียวหนูบ่มีผู้ชายให้ให้เอกเป็นคู่ก็ได้ <laughs> เอกก็ซ้อมไปเด้อเอก <laughs> ค่ะมีผู้ชายผู้หญิงให้อยู่นะคะน้องแคทผู้หญิงเว้ากันแล้วกับน้องแคทน้องแคท
ไล่ไอ้หยังไอ้ไล่
อืมไอ้เอ่อนักร้องวิไลศักดิ์เพชรรุ่งเรือง
ค่ะ
ค่ะหมอลำนะคะมีให้คือแม่ปัดบ่มีคู่เพราะกบบ่กล้าขึ้นเวทีย้านงำก็ให้แต่แม่ปัดขึ้นแล้วก็ร้องคู่กับวิไลก็ได้เนาะแล้วบัดนี้ยิ้มก็คันแตงโมบ่กล้าร้องคู่ก็ให้น้องแพทร้อง